สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์แอดดี้ธนกร กับรายการ The Question ถามตรงตอบจริง นะครับถามกับผู้รู้ตรงๆนะครับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องของ ความเคลื่อนไหวในรัฐสภา วงการการเมือง หลายๆคนนะครับก็จะคิดว่าแหมการเมือง เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากในยุคนี้ช่วงนี้แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆสำหรับการต่อสู้ในเกมการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของ หารร้อยหารห้าร้อยวุ่นวายกันไปหมด ภาพลักษณ์ของสภาเสียหายนู่นนี่นั่นสำหรับผมชิลมากสำหรับเรื่องนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองนานๆเราจะเข้าใจได้ว่า มันคือเกมการเมือง นะครับ ใครเอาประโยชน์จากภาพลักษณ์ จากสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับสร้างประโยชน์ให้กับตนเองมากน้อยแค่ไหน เท่านั้นเอง นะครับทฤษฎีหลายๆทฤษฎีโดยเฉพาะใครที่เรียนการเมืองใครเรียนรัฐศาสตร์ นะครับในทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ก็จะเข้าใจว่าการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ นะครับมันหนีไม่พ้น เรื่องของประโยชน์ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม นะครับอย่างทฤษฎีที่ลอร์ดแอตตันเคยพูดไว้เนี่ย หลายๆปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ วันนี้ผมมานั่งเสวนา หัวจั่วหัวไว้เลยครับว่า ถ้าชัชชาติเป็นนายกคนไทยคิดอย่างไร คนไทยคิดอย่างไรกับชัชชาติเป็นนายกความหมายเดียวกันกลับไปกลับมาวันนี้ผมมานั่งเสวนากับ นักวิชาการ ชื่อดัง วิเคราะห์การเมืองมาหลายยุคหลายสมัยและส่วนใหญ่ตรงเป๊ะเป๊ะ นะครับ ขาดขึ้นนิดหน่อยแต่จับประเด็นจับใจความได้ค่อนข้างแม่นยำ ตอนนี้ผมนั่ง พูดคุยอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรโอฬารทินบางเตียว นะครับแห่งม.บูรพาอันลือลั่นต้องใช้ว่าอันลือลั่นนะครับท่านออกมาปกป้องนักศึกษาในภาพจำหลายๆคนจะรู้ดีนะครับในส่วนของงานวันนี้ท่าน เสวนาอยู่กับผมครับสวัสดีครับท่านดรโอฬารครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนท่านครับ
เป็นไงฮะสบายดีครับ มองสถานการณ์การเมืองตอนนี้เป็นยังไง
สบายดีครับตามอัตภาพครับ ผมเห็นด้วยนะครับ อย่างที่อาจารย์นดีบอกว่านี่แหละครับ ก็คือคือเกมการเมืองอะนะ คือเข้าใจประชาชนนะครับ
ครับ
เข้าใจนะครับ
ครับ
คนรู้สึกที่เป็นแฟนคลับของทุกฝ่ายนะครับ อาจจะ
อ่า
ฟาดงวงฟาดหางไม่พอใจต่อบรรยากาศทางการเมืองแบบนี้ แต่สำหรับคนที่ติดตามการเมืองคงจะเข้าใจแล้วว่านี่คือนะครับ
ครับ
เกมการเมืองที่จะต้องชิงไหวชิงพริบกัน เพื่อโชคชิงความได้เปรียบนะครับ
ครับ
เราต้องเข้าใจนะว่าในเกมการเมืองทุกฝ่ายก็ต้องอยากจะเป็นรัฐบาล
อืม
พออยากเป็นรัฐบาลปั๊บมันก็ต้องชิงไหวชิงพริบนะครับ ในสนามการเมืองที่มีอยู่ นะครับมันอาจจะเสียงบประมาณมันอาจจะทำให้คนไม่พอใจนะแต่ยังยืนยันว่ากระบวนการประชาธิปไตยนะครับมีต้นทุนนะครับต่ำกว่ารัฐประหารการช่วงชิงกันในเกมอย่างไรเสีย
ครับ อืม อาจารย์พูดถึงรัฐประหารเลยเหรอ
นะครับก็มี ไม่คือคือหลายคนเขา
ต้นทุนต่ำกว่าเลย
คือไม่ใช่คือปัญหาก็คือเวลาเรามองเกมแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนักการเมืองเล่นเกมในสภาเกินไปมันมีมันมีค่าใช้จ่ายประชาชนอยู่
ครับ อืม
ในการช่วงชิง
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายนี้เมื่อเปรียบเทียบกับการต่อสู้ด้วยวิธีการนอกระบบมันเป็นค่าค่าใช้จ่ายที่ที่ถูกกว่านะฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ล้มคว่ำกันในสภามันดีกว่ารัฐประหารนะ
อืม
ราคาที่ต้องจ่ายมันมันมันน้อยกว่าคือมองเนี่ยอยากจะให้ประชาชนมองมองในในมุมนี้ว่าเออนะนี่คือการเมืองนะครับเราสนใจการเมืองได้เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องเข้าใจธรรมชาติการเมืองว่ามันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันของฝ่ายค้านและ
ครับ อืม
ถ้ามองอย่างนี้นะฮะมันจะสนุกนะครับมันจะไม่ตึงเครียดแต่ถ้ามองให้การเมืองเป็นไปตามความคาดหวังของเราทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะเครียดและจะเกิดความทุกข์และจะเกิดความขัดแย้งตามมาถ้าการเมืองมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้ตลอดนะนี่ก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะว่าสนใจการเมืองเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องเข้าใจธรรมชาติการเมืองที่อาจารย์ที่บอกว่าเนี่ยเป็นธรรมดา การเกมมันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบกันนะครับ
ครับ ครับก็อย่างลอร์ดแอสตันจำได้ว่าทฤษฎีลอร์ดแอสตันนะ พูดไว้ผมว่าเป็นร้อยปีแล้วมั้ง ที่บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ กี่ยุคกี่สมัยก็ยังใช้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ราน
ครับคือมันคือมันเป็นจริงๆแล้วมันมันมันผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คือ เป็นหัวใจของการเมืองการเมืองมันเป็นเรื่องของอำนาจ แต่อำนาจนั้นจะต้องใช้เพื่อผลประโยชน์สาธารณะหรือว่าส่วนรวมหรือว่าโพลิส
อืม ครับ
แน่นอนนะในอำนาจตัวนี้บางครั้งมันถูกทำให้กลายเป็นอำนาจส่วนตัว อำนาจพวกพ้อง นะครับนี่มันทำให้ปมปัญหาจะเกิดขึ้นตรงนี้อำนาจมันไม่ถูกจัดสรรเพื่อ
อืม แต่ประเด็นนี้ผมว่า
หมู่มาก
แต่ประเด็นนี้ผมว่า
มันกลายเป็นประเด็นปัญหาครับ
ครับประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ผมว่ามันเป็นทุกยุคทุกสมัยไหมเพื่อพวกเพื่อพ้องใครเข้ามาในยุคเก่าๆก็จะเอาพวก รอบข้างเข้ามาโดยโดยเฉพาะ
อืม
การเมืองของประเทศไทยเราเนี่ย สังเกตได้ว่า
คือส่วนคือส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากนะไอ้ตัวตัว ประชาชนคนในรัฐเนี่ยนะครับยังเข้าใจถึงวิว่ารากของการเมืองเนี่ยมันยังไม่ไม่ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นปั๊บนะไอ้คนที่อยู่ในอำนาจเนี่ยมันก็ฉกฉวยโอกาสอันนี้ครับ
อืม อืม
ไปสร้างผลประโยชน์เพื่อส่วนตัวเองนะครับมากกว่าส่วนรวม
อืม
ครับเพราะถ้าความหมายที่แท้จริงนะครับ อำนาจเหล่านี้มันต้องทำเพื่อส่วนรวม นะครับคนที่อาสามาตรงนี้มันต้องเสียสละนะครับเสียสละเป็นตัวแทนเป็นผู้นำทำเพื่อส่วนรวม
ครับ
แต่มันถูกบิดเบือนนะครับไปทำเพื่อส่วนตัวมันก็เลยทำให้สนามการเมืองเป็นสนามของการต่อสู้แข่งขันช่วงชิงชิงไหวชิงพริบกันนะครับในที่เราเห็นกันอยู่นะ
อือฮึ
นะครับหารห้าร้อยหารร้อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ทีนี้เข้า ครับทีนี้เข้าสู่ประเด็น จริงอยู่เราจะเรามองเป็นเรื่องธรรมดาก็จริงไอหารร้อยหารห้าร้อยเราไม่พูดถึงก็ได้
อืม
แต่สภาวะนี้
อืม
ประชาชนโดยทั่วไปยังยังขาดความเข้าใจ นะครับเราจะคุยแบบภาษาง่ายๆอาจจะไม่เชิงวิชาการมากเพื่อให้ผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ยรับชมรับฟังอยู่เนี่ยได้เข้าใจใน process ง่ายๆหลังจากวันที่สิบห้าคือเมื่อวานสภาล่มรอบที่สาม ซึ่งแน่นอนละไม่ไม่ ไม่ผิดจากที่คาดหวังคาดการณ์กันไว้นะครับ หลังจากวันที่สิบห้าแล้วนี่ process ของมันก็คือต้องนำร่างที่ครม.นำเสนอเนี่ย ของกกต.นะครับคือสูตรหารร้อยเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะไปยังไงต่อ
คือหารร้อยเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเนี่ยเพื่อไทยเขาเขาเขายืนยันหลักการนี้มาแต่ต้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาหารห้าร้อยเนี่ยเขาเสียเปรียบ
ครับ
แต่พรรคที่มีความลวนเลนะครับไม่แน่นอนนะครับก็คือพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมฮะ
อืม
ทีแรก
<laughs>
บอกว่าเอาห้าร้อยเพราะตัวเองได้เปรียบ พอห้าร้อยเจอพรรคกับพรรคกินกล้วยนะครับพรรคเล็กพรรคน้อยรู้สึกว่าโอ้เป็นอุปสรรคมากสุดท้ายก็กลับลำกลับลำแล้วก็กลับมาห้าร้อยกลับห้าร้อยปั๊บเข้าใจว่าผมเข้าใจว่ามันมีความ
ครับ อืม ครับ
ช่วงชิงอะไรบางอย่างกันในพรรคพลังประชารัฐ คือเข้าใจว่านะครับสสในพรรคพลังประชารัฐส่วนหนึ่งไม่เอาพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์รู้ตัวดีนะครับจึงจำเป็นจะต้องไปตั้งพรรคสาขาอีกเยอะแยะมากมายว่าคนในพรรคพลังประชารัฐกำลังเฉดหัวท่าน
อืม
แต่คนในพรรคพลังประชารัฐยังมีความจงรักภักดีกับพลเอกประวิตร และเป็นไปได้นะที่พลเอกประวิตรอาจจะต้องมีนะครับสัญญาณอะไรบางอย่างกับกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะถ้าเราดูนะเงื่อนไขของพรรคที่จะได้ผลประโยชน์จากหารร้อยเนี่ยมันต้องเป็นพรรคใหญ่ และเป็นพรรคที่มีเอกภาพ
ต้องพรรคใหญ่เท่านั้น
เป็นพรรคที่มีเอกภาพเป็นพรรคที่มีความคิดเชิงนโยบายที่แหลมคม สถานการณ์ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับมันไม่เป็นแบบนั้นมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้มีเอกภาพมันไม่ได้แหลมคมทางความคิด
อืม
นะครับมันมีเฉพาะสสกลุ่มหนึ่งที่ยังมีความยึดโยงกับพลเอกประวิตร นะครับและถ้าดูนะที่ตรงนี้มันเป็นความร่วมมือกันมากระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ซึ่งผมมองว่านะอาจจะเป็นความร่วมมือกันนะครับของสองพรรคนี้เพื่อที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับชนะการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นะครับให้มากที่สุดโดยมีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ กลับลำมาหนุนพรรคเพื่อไทย ก็คือเมื่อก่อนพรรคพลังประชารัฐอยู่ได้เพราะมีนั่งร้านเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยแต่เที่ยวนี้ถ้าดูสถานการณ์แล้วดีไม่ดีพรรคพลังประชารัฐอาจจะมาหนุนพรรคเพื่อไทยนะครับอาจจะมีบิ๊กนะครับอ่าบิ๊กผู้มีบารมีนอกการ
อ๋อฮะ อาจารย์พูดคำนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่ง มันเป็นไปได้ยังไง ที่พรรค พลังประชารัฐจะมาหนุนเพื่อไทยคำพูดนี้มันกลับเฟสกันว่าพรรคเพื่อไทย จะไปหนุนประชาพลังประชารัฐรอบหน้าหรือไม่มีการดีลกันอยู่สองประเภท
คือผมผมผมคิดว่าถ้าดูกับ
ถ้าเอา ครับครับ
คือถ้าผมดูนะหลายคนบอกว่าเพื่อไทยจะมาหนุนประชาธิปัตย์ผมว่าสมการนี้ปิดประตูตายได้เลย คืออันนี้ต้องมองการเมืองตาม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 ความเป็นจริงก็คือผมเข้าใจนะแฟนคลับหลายๆคนนะครับไม่ไม่เอาไม่อยากที่จะเห็นพรรคเพื่อไทยมาร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐ
อ้าวเหรอฮะ
นะครับบอกไม่ได้ไม่ได้เพื่อไทยจะต้องกับก้าวไกล
ฮะฮะ เอ้ยแต่นั้นมันเงื่อนไขเดิมนะเงื่อนไขไม่เอาประยุทธ์ตกไปแล้วนะ ถ้าท่านประยุทธ์ไม่อยู่ท่านประวิตรขึ้นมา
คือ
ก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขนะ
อ่าใช่ อ่าถูกต้องเนี่ยเนี่ยคือคนที่เข้าใจการเมืองจะเข้าใจสมการเนี่ยคือเที่ยวนี้นะพรรคพลังประชารัฐไม่เอาพลเอกประยุทธ์นะฮะพลเอกประยุทธ์ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่กับคุณพีรพันธ์แล้วนะตอนนี้นะฮะ
ครับ อืม เอาเลยครับ
จึงไม่ผิดเงื่อนไขนี่ครับ นี่พูดตรงๆแล้วพันตรงไว้ก่อน
<laughs> ก็ฟันธงก่อนก็ไม่ติดเงื่อนไข
พลเอกประยุทธ์ลี้ ครับ ไม่ผิดเงื่อนไขนะแล้วก็
ครับ
ถึงแม้ว่ากองเชียร์อยากให้เพื่อไทยร่วมมือกับก้าวไกลแต่อาจารย์เอ็ดดี้ดูนะฮะ เพื่อไทยกับก้าวไกลเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเมื่อวานได้ถือมีดคนละเล่มนะครับเสียบ
ครับ
ก้าวไกลตาตายคาเวทีไปแล้วนะฮะเพราะว่าหารร้อยเพื่อ
อันนี้เห็นชัดเจน
ก้าวไกลเขาเสียผลประโยชน์ฮะ
อ้าวแน่นอน
ก้าวไกลเขาไม่ได้อะไรเลยจากหารร้อยแล้วจะให้เรียกร้องให้เพื่อไทยมาร่วมมือกับก้าวไกลได้ยังไงเห็นไหมฮะ
ครับ
สมอันนี้คือความเป็นจริงนะกองเชียร์ต้องเข้าใจว่ารักได้ชอบได้เชียร์ได้แต่ต้องเข้าใจเงื่อนไขความเป็นจริงว่าเพื่อไทยไม่ได้มีความจริงใจกับก้าวไกลและพลังพลังประชารัฐเองก็ขยะแขยงก้าวไกล
อือฮึอือฮึ
คือเกมเนี่ยเขาต้องการกำจัดก้าวไกลออกจากสมการการเมือง พอเป็นเช่นนั้นปั๊บนะก็เผื่อหวังใจว่าภาวะแลนสไลด์และโจทย์หลักก็คือการที่คนแดนไกลจะกลับบ้านมาเนี่ยมันต้องมีเสถียรภาพมาก
อือฮึอือฮึ
ทั้งในส่วนของสส
และที่สำคัญ และที่สำคัญ อันนี้จากมุมมองผมนะที่คุยเดียว
ครับ
พูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงอาจารย์พูดถึงคนที่อยู่ต่างแดน ที่อยู่ไกลบ้านจะกลับมาเนี่ย ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เกินความจริงนะ หลายๆคนบอกว่าเพ้อฝัน
ครับ
แต่ทางการเมืองแล้วเนี่ย นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมด
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ ครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ไม่มีความบังเอิญในทางการเมืองครับ
แม้แต่ ในมุมมองของผม ใช่แม้แต่ในมุมมองของผมเนี่ยดีลสำคัญสำคัญที่แบบหลายๆ โอเคอย่างเราอะเรารู้แต่เราพูดไม่ได้ นะครับแต่เราก็มีดีลอีกหลายๆดีลที่คนทั่วไปไม่รู้เลย อย่างถ้าพูดถึงคำว่าแลนสไลด์ คำว่าแลนสไลด์เนี่ยตอนนี้หลายๆพรรคนำไปใช้ อย่างล่าสุดภูมิใจไทยเนี่ยไปฟัดกับประชาธิปัตย์ทางใต้ นะครับก็จะเอาแลนสไลด์หกจังหวัดจะเอาแลนสไลด์คำว่าแลนสไลด์มันมาซึ่งคำว่าแลนสไลด์เนี่ย มันไปกระแทกใจผู้ใหญ่หลายท่าน
อืม
ผมเห็นปรากฏการณ์หนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ไม่รู้ท่านดรโอฬารท่านเห็นข่าวนี้หรือเปล่าได้ติดตามข่าวนี้หรือเปล่าแค่อบจหรืออบตผมไม่แน่ใจอบจน่าจะอบจ นะครับ เชื่อไหมครับ เดิมเป็นที่นั่งของพลังประชารัฐ นะครับแต่เลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
อืม
ปรากฏว่าเทมาที่เพื่อไทยนี่ห่างกันเป็นแสนนะ
อืม
มัน กำลังจะชี้วัดอะไรในประชาชนส่วนรวมอยู่เหมือนกัน ในแนวทางของของคำว่าแลนด์สไลด์ในอนาคตจะถึงเนี่ย
อืม ครับ
จรัญคิดว่าไงบ้างครับ
คือผมคิดว่าแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยนะครับ ถ้าดูดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับโอเคแล้วในพื้นที่อีสานพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยอาจจะแลนด์สไลด์ได้ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นอีสานใต้ภาคกลางภาคใต้ตอนนี้มันอาจจะมีตัวแปรทางการเมืองเกิดขึ้นก็คือพรรคภูมิใจไทย
อ่ะใช่ถูกต้อง
ก็คืออาจจะไม่แลนด์สไลด์นะอาจจะไม่แลนด์สไลด์แต่นะครับผมคิดว่าถ้าจะทำให้มีเสถียรภาพกับพรรคภูมิพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องคิดถึงความร่วมไม้ร่วมมือกับพรรค พลังประชารัฐ และพรรคภูมิใจไทย เท่านั้นเองถามว่าทำไมต้องเป็นถามว่าทำไมไม่เป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวโอกาสที่จะได้เกินนะครับสสสามร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นยากเพราะว่าเที่ยวนี้มันยังมีสวอยู่ด้วยนะฮะ
อืม อ่า
การเลือกตั้งเที่ยวนี้ยังมีสวอัน
ใช
ยกมือโหวตอยู่ด้วย
่
แล้วสวยังมีแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งก็คืออยู่กับพลเอกประยุทธ์
ใช่ ครับ
ก้อนหนึ่งอยู่กับพลเอกประวิตรเห็นไหมฮะ
อันนี้ชัดเจน
ไอ้ก้อนที่พลเอกประวิตรมันจะผูกอยู่กับไอ้พรรคพลังประชารัฐ แล้วถ้าพรรคพลังประชารัฐร่วมมือกับเพื่อไทย
อือฮึ
ก็ยังไม่มีกภาพเสถียรภาพพอนะครับเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์รัฐบาลมันต้องผมว่าสไตล์คุณโทนี่เนี่ยเขาเอาชัวร์ประสบการณ์เขาเคยเจอมาแล้วเมื่อปีสี่แปดว่าต้องคุมสภาพทั้งสวสสให้ได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณโทนี่รู้ว่าเกมต้องเดินไปอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าเพราะฉะนั้น ภูมิใจไทยจะเป็นพรรคตัวกลางอีกแล้วในในสมการการเมืองครั้งหน้า
สมการการเมืองครั้งนี้ หลายๆคนจะพูดถึงแต่เรื่องของการเลือกตั้งหารร้อยหารห้าร้อยใครจะดึงงูเห่าเข้าพรรคนู่นนี่นั่น แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่สวอย่างที่ว่าจริงนะ
ใช่ครับ
เพราะอะไร
สวเป็นพรรค
สวนี่คือคือทีเด็ดเลยนะ แล้วทุกคนคิดว่าสวต้องทำตามรัฐบาล
อืม
และคำว่ารัฐบาลนั้นหมายความว่าต้องมีท่านพลเอกประยุทธ์ท่านนายก และท่านรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณ
กับ ประวิตร อ่าครับ
ไปไปมามากลายเป็นสองก้อน
นอกจากนะ ใช่ครับ
พอมีสองก้อนเสร็จมันได้กลายเป็นช่องว่าง ของสมการที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์
กับ นอกนอกจาก
โอฬารพูดถึง
กับ นอกนอกจากนะเพื่อไทย มั่นใจว่าไว้ใจสวไม่ได้ถ้าไว้ใจไม่ได้ก็ต้องรวบรวมเสียงข้างมากให้ได้มากที่สุด ก็คือไม่รู้แหละอาจจะเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐเศรษฐกิจไทย ต้องมีนะครับอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบจึงจะปิดสวิตช์สวได้ครับ เห็นไหม
ผมว่ามีสามร้อยห้าสิบถ้า
จึงจะปิดสวิตช์สวได้
ถ้าปิดสวิตช์สวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เชื่อผม
นั่นแหละครับไม่ง่ายครับที่บอกไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย ต่อให้มาแบบถล่มทลายแลนสไลด์ถ้าสว ถ้าสวไม่แบ่งก้อนนะอย่างที่เราคุยกันเบื้องต้นนะครับไม่มีทาง
ครับ
แต่ตอนนี้มันสภาวะอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
ผมผมแต่ผมเชื่อว่านะ
มีปรากฏการณ์ตรงนี้ให้เราเห็นนี่แหละมันถึงมีโอกาสไง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเบรกหน้าเดี๋ยวคุยกันต่ออีกนิดนึงกับเรื่องไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงถามถึงว่าเป็นไปได้หรือไม่
ครับ ครับ
และคนไทยคิดอย่างไร ถ้า ชัชชาติ ท่านผู้ว่าชัชชาติจะมาเป็นนายก
ครับผม
และมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยสักครู่ครับ